สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์นะครับ กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการ วิเคราะห์เลขมงคลนะครับของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่สองนะครับผมศุกร์ที่สองสิงหาเลยในกันทุกคนทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิง นะครับ หรือเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้น นะครับ ที่สำคัญนะครับ คำเตือน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ และไม่เคยทำให้ใครรวยทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งเหล่านี้นะครับ ทุกคนทุกท่าน นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ เป็นเลขมงคล รวมทั้งการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ใครอยากจะสนับสนุน support นะครับ หรือว่าเป็นสมาชิกกับทางช่องเราก็ได้เลยนะครับผมเนาะ ตอนนี้สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปแรกเข้านะครับ ก็จะลดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทาง YouTube เขาจัดให้ นะครับผมเนาะ ก่อนที่จะไปวันที่สองกันยานะครับ เรามาดูของวันที่สามสิบเอ็ด เอาอีกแล้วครับพี่น้อง นะครับ มาอีกแล้วแต่มาล่างอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ ดูครับ ออกตัวเดิมไหมเนี่ย เอ้ย หกเจ็ดเนาะ หกเจ็ดใช่ไหมวันนี้ หกเจ็ด นะครับ งวดที่แล้ว แปดเจ็ด งวดก่อน แปดเก้า ครับ ดูเอาครับ เป็นไงครับ ล่างสามงวดติด ผมก็บอกล่างสามงวดติดนะครับ แต่ไปเข้าแบบหกตัว นะครับ มาวันนี้นะครับ หลักร้อยชิแม่แก่ไปหนึ่งอันนะครับ ผลที่ออกนะครับ หกเจ็ดแปด สี่ศูนย์สี่ ไอ้ สี่ศูนย์แปด น่าจะเป็น หกเจ็ดแปด สี่แปดศูนย์แปด เนาะ นะครับ น่าจะจะเข้าหามผมเลย ผมอุตส่าห์บอกว่าหาม ผมบอกแล้วว่าหลักพันร้อยสิบหน่วยจะมีเลขแค่สามตัว จริงๆครับ มีแค่สี่ ศูนย์ แล้วก็แปด หามหลักพันกับหลัก สิบซะงั้น เอ้ย หลักพันกับหลักหน่วยนะครับ ผมกะว่าจะให้หามหลักร้อยกับหลักสิบ ไม่มาเอาอีกแล้วครับ เล่นกันอีกแล้ว เหมือนหนีของผมเลย นะครับ เหมือนหนีเลยนะครับ งวดที่แล้วก็เหมือนกัน งวดที่แล้วก็แบบเนี้ย นะครับ ตัวเดิมเลยครับ ดูเอาครับพี่น้อง งวดที่แล้วครับ แปด อยู่หลักเดิมเลยครับ อยู่หลักเดิมเลยครับ มันยังไงครับ ยังไงครับเนี่ย นะครับ อืม พรุ่งนี้นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ของไทยเรา เล็งดีๆ หกเจ็ด แปดสี่ แล้วก็ แปดศูนย์ <laughs> นะครับ หกเจ็ด แปดสี่ แล้วก็ แปดศูนย์ นะครับ ดูนะครับ มีแค่สามคู่ เผื่อมานะครับ เอามาดูในส่วนเลขดับครับ ดับหลักพันห้ากับหกครับ ผ่านสองตัวเลย มีหลักร้อยครับ นี่มีหลักร้อยผมบอกแล้วถ้าสลับกันก็เข้าเลยเสร็จผมหมดเลยเข้าหามด้วย นะครับหลักร้อยมีหลุดตัวหนึ่งนะครับหลักสิบดับสี่กับห้าก็อยู่นะครับ อืมหลักหน่วยดับสี่กับห้าครับก็อยู่โผล่มาตัวเดียว นะครับอืม ก็ยังถือว่าโอเคนะครับไม่เขี่ยทิ้งนะครับส่วนพวกนี้ครับมาแต่หกนี่ฮะ เสียดายเลยครับเนี่ยหกตัวนี้ อืมเป็นที่แน่ๆผมไม่ได้ประกบให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ผมอยากให้มันเบิ้ลตรงอยากให้พี่น้องตรงนี้นะครับเนี่ย ที่ผมคิดว่าเนี่ยแต่ผมก็พิกัดตรงนี้นะครับเข้านะครับสำหรับพื้นที่ที่ดูผล หกตัวนะครับเข้าพี่น้องล่างเลยครับหกเจ็ด นี่ครับ เต็มๆเลยครับ พี่น้องล่างเนี่ยสามงวดติดนะครับหกเจ็ดอ่าหนึ่งงวดนะครับเจ็ดแปดสองงวดแปดเก้าสามงวด นะครับจะไม่มาจริงๆเหรอครับเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตรงเนี้ย นะครับคาใจอยู่เหมือนกันนะครับตัวเนี้ย แหมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่าพลาดเป้านะครับพลาดเป้าพลาดเป้าแต่ว่าก็พี่น้องก็มีผลดีอยู่นะครับสำหรับเลขดับก็ยังโอเคนะ นะครับสูตรละหกไอ้สูตรละสองตัวเนี่ย หลักละสองตัวเลยอะนะครับเพิ่งหลุดนะครับเพิ่งหลุดเนี่ยก็เดินมาดีตลอดนะครับนะก็ว่ากันมีหลุดมีเข้าบ้างเนาะ นะครับอ่ะทีนี้มาดูของวันที่สองนะครับ ใครชอบดับก็ว่ากันไปดับนะครับใครชอบเด่นก็ว่ากันไปเด่นนะครับไม่แน่นะครับเนี่ย ไอ้ที่ผมทำเนี่ยอาจจะไปออกของ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ได้นะครับของพรุ่งนี้นะครับของวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยนะครับ ดับเดินดีนะครับไม่ทิ้งครับไม่ทิ้ง หลักละสองตัวอีกนะครับไป ไหนๆก็เสี่ยงแล้วนะครับอ่าลองดูซิเราก็ค่อยเพิ่มค่อยๆปรับกันไปนะครับ นะ นะครับมาดูที่ดับ <coughs> ดับหลักร้อยครับ ไอ้ดับหลักพันหลักพัน หลักพันยัง ค่อนข้าง ค่อนข้างอยู่นะนะครับเอาเรื่องเหมือนกัน นะ อืม เจ็ดกับแปดนะครับ งวดที่แล้วหลักร้อยหลุดไปตัวหนึ่งเนาะมาดูงวดนี้จะมายังไง นะครับ แม่ไม่น่าเลย แปดแล้วก็เก้า นะครับหลักร้อย อันนี้คือดับนะครับดับคือคาดว่าจะไม่มาหรือจะไม่มีนะครับบางคนยังไม่รู้อีกว่าดับคืออะไรนะครับเด่นคืออะไรยังไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจว่าดูยังไง นะครับเออจริงๆนะครับมีมีไม่รู้จริงๆนะครับ สาม สี่ นะครับหลักสิบดับ หลักหน่วยครับหลักสุดท้าย ศูนย์ หนึ่งเออดับไม่ดับซ้ำกันแค่เลขแปดนะครับดูนะครับ มีแค่สองหลักนี้นะครับที่ชนกันที่ดับชนนะครับ สอง เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ เอาอันนี้ลืมขีดขั้นให้ นะครับ ตัวหนึ่ง สามเจ็ดสาม อืมทีนี้ก็เรียงโยกหลักเอานะครับ เก้า ศูนย์ สาม สอง สามงวดติดแล้วนะครับที่ออกแบบ คือไม่ไม่ได้อยู่ใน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 โครงสร้างของ ชุดอะนะครับที่จริงเขาจะอยู่ในโครงสร้างเป๊ะเลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับ เออ ออกมายังไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับทีแรก ศูนย์เก้า เก้าแปด เก้าสอง เก้าสาม สองสาม สองเจ็ด สองเจ็ดแปด สองเจ็ดเก้า สองแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า สอง สอง เจ็ดสาม นะ พี่น้องอีกครับ อืม ผมคิดว่าล่างอีกแหละนะครับ พี่น้องอีกครับ หามอีกนะครับ ถ้าแน่ เออ ถ้าแน่จริงก็เอามาอีกสินะครับ ให้พี่น้องตรงนี้อีกดิ กล้ามาไหมล่ะครับ งวดที่สี่ ลองไหมล่ะนะครับ ผมว่าผมอยากให้มาตอนนี้นะครับ ผมอยากให้มาตอนนี้นะครับ ผมมาล่างนะครับ พี่น้องล่าง หามก็ไม่ต้องสืบนะครับ หามน่าจะตรงนี้นะครับ เพราะว่าหามหลักพันกับหลักหน่วยในสองงวด และตัวเป็นตัวเดียวกันนะครับ คือเกาหัวเลยอะครับ ผลออกมานะครับ ตัวเดียวนะครับ คือเลขเก้านะครับ ลองลุ้นดูนะครับ ทุกคนทุกท่าน ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการวิเคราะห์เลขมงคลของลาวพัฒนานะครับ ลืมเขียนวันที่สงสัยจะออกตรงๆสี่ตัว ที่สองนะครับ ประจำวันที่สองนะครับ นี่คือการเคาะเลขมงคลเท่านั้นนะครับ ให้รับชมรับฟังเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับผม ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ